ฟ้าลายฟ้าลาย
ไหนวะ
ฟ้าลายวงการ Free Fire ไม่ใช่วงการอาวี
อาวี
กลัวจัด
พี่เปล่าครับ
พี่หน่อยวะ
เอ้า
ออกมาแล้วถึงแล้วเนี่ย
นี่ พาคนนี้มาเจอ เพื่อนเราเพื่อนคนนี้เพื่อนเรา
สวัสดีครับ
ดีจ้ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้ฮอกคลายอ่ะ
ใช่ครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับ
อันนี้
เสียงเรียงนาน
อันนี้เพื่อนเราชื่อเอลสลิก
อุ้ยแล้วนี่ผมมีคนนึงนั่นแหละแนะนำรู้จักพี่เบาพี่เบาพี่เบาพี่เอาพี่อิวมาพี่อิวมามานี่
เพื่อนผมมาพี่
พี่อิวมา
เพื่อนผมมา
พี่อิวมาพี่อิวมา
โอ้
สวัสดีครับอิวสลิก
สวัสดีจ้าวาว
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ
เออคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า
สักซิงเกิลนึงกันสักซิงเกิลเจมโกเจมโกเจมเดี๋ยว
ไม่ใช่ผมกดผิดอะไรนะอะไรนะ
สาวเชียงใหม่
ตั้งแต่กูเข้าเมืองวันแรกก็แทงกูละ
ไม่ใช่คิดมากไปเองหรือเปล่า
ไม่มึงเป็นไรไอ้เจมส์ทำอะไรเพื่อนกู
กดเคสยัง
ในเพื่อนบัส
เข้าเมืองวันแรกแม่งพา
ไอ้บัสเป็นเพื่อนกับอิสลิก
มันพากูรถหาย
โอ้ทำไมวาสนามึงดีจังวะ
จริง
อ้าวคนนี้นึงพี่ผมขอลายเซ็นนะ
เป็นตรงไหนอะไปสักด้วยนะ
รถลบนะรถลบนะ
ผมขอลายเซ็น
ขอสักเพลงได้ไหม
เซ็นที่เนื้อเลยแล้วไปสักเลย
ว่าไงพอสอยู่ไหนอ่ะ
อยากฟังเพลงซีโร่อ่ะ
พี่คนนี้พี่คนนี้เขาเป็นไอดอลพี่อยู่
ใครยิงกูเนี่ย
Legendary
จัดเพลงซีโร่ให้ผมหน่อยได้ป่ะพี่เอ
อันนี้น้องผมเองอ่ะยังว่าวมาเดฟัก
ไม่พี่ผมมันเคยเจอเขาแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะคนนี้อิวสลิกอ่ะ
อันนี้พูดจริงนะอิวสลิกตัวจริงนะมาเล่นจริงๆนะอันนี้พูดจริงนะ
แล้วพี่เปาแล้วพี่เปามาดูด้วยนะอันนี้กูบอกนะ
โอ้โห
อิวสลิก
ถ้าผลงาน
อิวสลิกตัวจริงเหรอ
ตัวจริงเลยพี่เอาไหนลองพูดดิ
ใช่ครับเขาชื่อนุ้ยโอซีอ่ะ
ฮะ
อะไรนะมึงพูดอีกรอบหนึ่งดิอยู่ดีๆไม่ชมต้องการอีกรอบมึงใช่ป่ะมึงพูดตัวหลายรอบมึงแอบชอบกูใช่ป่ะ
โคตรเหมือนอะเหี้ย
เหมือน
แย่เว้ย
เย่เบงบัต
มึงจะฟังเพลงอะไรวะ
เฮ้ย
เย้ผมอยากฟังเพลง Set Zero พี่
เฮ้ย Set Zero อะไรเงี้ย
สักหนึ่ง
นี่ไอ้ยูเวไปไหนอะ นี่
มาพร้อม
นี่แหละเนี่ยคนนี้แหละพี่อิว
มันไปไหนแล้วไม่รู้มัน
ใช่เลย
โอ้ยตอนมาแล้วเนี่ย
ขออ่านเนื้อแป๊บหนึ่ง
คุย
เอาได้เลยเอ้าพี่อิวเขาอ่านเนื้อเลยเหรอไม่ใช่ว่าเขาเติมก่อนแล้วเขาค่อยร้องเหรอ
โอ้โหรู้เยอะนะเหล่านี้
แหมทิมเบอร์แลนด์คู่เดิมเลยนะพี่ เอาสักหน่อยแล้ว
ยังไม่รู้เลยชื่อรองเท้าชื่ออะไร มาพร้อม
สวัสดีครับ
อยากขนลุก
ได้ยินไหมครับ
ทิ้งไปไว้เสียสิ
พี่น้องแป๊บนึง
ทิ้งไปไว้เสียสิ
มาหา ต๊อตติครับ
เขาจะมากระทืบ SMD นะกูบอกไปเลยคนเนี้ย
โอ้โห
เฮ้ยมึงไม่ให้เกียรติกูเลยไอ้สัตว์
โยคนนี้เขาจะมากระทืบ SMD อ่ะ
อันนี้ใช่บัตรละเอียดหรือเปล่าครับ
มึงไม่ให้เกียรติกู
เย้ใครครับเนี่ยเสียงกล้องเนี่ย
อ่าชื่อสมหย่อย Wi-Fi ครับ
คุณหย่อยไหนครับ
เขาบอกว่าแก๊งเราไปฆ่าลูปเขาในบ้านอ่ะเมื่อวาน
อาหย่อยครับชื่ออาหย่อย
เงียบก่อนเงียบก่อนคือเรื่องตอนเช้าใช่ไหมครับ ประมาณเรื่องประมาณ7-8 โมงปะ
เรื่อง
ใช่พี่คนเดียวกัน
ใช่ครับ คนนั้นนะครับ อยู่ไหนครับ คนที่ว่าแสกกลางครับ
เฟรมเหรอ
ทำไมเหรอครับ มีอะไรเหรอครับ
อันนี้พี่เปาใช่ไหมครับ
ครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่
ครับ มีอะไรเหรอครับ
คือคนในแก๊งเราไปฆ่าเขาฆ่าเรื่องอะไรครับ ต้องเล่าให้หมดได้ไหม
ก็คือเนี่ยผมขี่รถเอสพันมาครับ แล้วคราวเนี้ยผมเขายิงคุยกันเหมือนกับผู้หญิงสองคนตรงกลางแล้วพอเสร็จปั๊บคราวนี้ผมก็เลยขับมาแล้วผมบิดแต่แล้วผมชนผู้ชายกระเด็น แล้วผมก็จะเปลี่ยนร้านเสื้อผ้า แล้วผมก็เลยขับกลับมาดูดวงตรงนี้ ผมก็อยากรู้ว่าเขาจะว่าไงเขาเดินมาเขาบอกว่าเมื่อกี้
เอสพันกี่โมงวะ
อะไรสักอย่างเนี่ยเขาพูดอะไรแล้วเขาพูดมึงกับขึ้นกูมา ผมก็เลยไม่พอใจตรงนั้นครับ ผมก็เลยคราวนี้พอผมเลยบอกว่าผมก็เลยแบบแอบอ้างว่าเป็นเพื่อนมาลีแต่คราวเนี้ยผมลืมเพราะผมมาดู stream มาลีบ่อยไงใน YouTube อ่ะแล้วคราวนี้ผมเผลอพูดมาลีจริงๆคือ totti เขาเลยบอกเอามาลีคืออะไรครับ ผมบอกอ๋อมาลีคือ totti ไงครับเอ้าแล้วเกี่ยวอะไรกับมาลีผมก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีผมลืมครับเผลอพูดไปคราวนี้เขาก็พาผมไปเที่ยวที่บ้านแล้วก็แทงผม แล้วก็มีคนที่ใส่ชุดฮู้ดสีแดงอ่ะ อยู่กับผู้หญิงแล้วเอาปืนยิงผมด้วยในรถ
อยู่กับพี่ตอนเมื่อเช้าไปเลือด
ตอนผมใช้เขาพกมีดออกมาไงผมก็เลย ผมก็เลยต่อยเขาพอต่อยผมก็เลยกระโดดขึ้นรถซ้ายขวาคันนี้เพื่อนเขาที่ใส่ฮู้ดสีแดงก็เลยยิงผมลง แล้วเขาก็ใช้ไม้ตีผมครับแล้วผมก็บอกเฮ้ยแค่นี้เอาก็ตายอะไรเงี้ยแล้วมันก็เอาผมไปอุ้มไว้ที่ในเลยลงรถเสร็จแล้วคราวนี้มันก็ผมก็ทำเป็นเหม่อคราวนี้มันก็ต่อยผมต่อเพราะผมดูบุหรี่อยู่ตรงจังหวะนั้น
แต่ตอนเช้าเขาบอกว่าพี่ชายไปแบบโพสต์ทวิตด่าเต็มเลย
ได้โพสต์ทวิตอะไรโพสต์ทวิตเลื้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรื่องทวิตคือผมตามหา LK ครับ
แต่ที่จริงแล้วว่า
LK สีดำอะครับ
ถ้าตาม
ผมคิดว่า
ตาม
คิดว่า LK สีดำมา
มันก็ผิดแล้วถูกปะล่ะมัน
มาที่นี่ครับ
แค่เรียกมาลีก็ผิดแล้ว
ครับ
แต่เข้าใจได้เข้าใจได้
ขอโทษครับตรงที่ทวิตบ่อยครับเพราะผมไม่รู้ว่าคือการฝัด
ใช่มันฝัดทวิตไม่ได้ครับที่นี่
ครับไม่รู้ครับช่วงนั้นผมกำลังช่วงเช้าด้วยครับเพิ่งตื่นนอนครับ
แล้วสรุปที่ขับมาเนี่ยต้องการอะไรครับ
ต้องการมาคุยกับ totti ไว้แล้วครับ
คือผมคุยกับเขาไว้ตอนเช้า บอกว่าจะจ่าย 2M เขาจะได้เลิกยุ่งกับเราไง แบบไม่มีปัญหากันกับเขา
เขาเป็นใครอ่ะ
อ่ะพี่ชายแนะนำ
ชื่อสมหยอยออสตาครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องจ่าย2 M อ่ะ
ก็ค่าที่เขาแทงผมไว้สองครั้งครับผม
เขาไม่ยอมเขาบอกว่าถ้าให้แค่แสนสองแสนเขาไม่ยอม
ไม่จ่ายครับ
อ๋อไม่จ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ผมไม่ยอม
ไม่จ่ายก็เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นนะครับ
เจอยังไงวะ
เจออะไรวะ
เจอยังไงวะไอ้สัตว์
ได้
เหี้ยมึงทำเหี้ยได้
ตัวมึงคนเดียวมึงทำอะไรได้วะ
ไม่บ้าไม่เป็นไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงโหดจังวะไอ้เหี้ยมาคนเดียวเหี้ยเดี๋ยวเจอกันครับเหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวคนเดียวมึงจะทำอะไรได้วะ
มึงไม่ต้องเจอรุ่นพี่กู
ไอ้เหี้ยอยากได้อยากได้อยากได้เหรออยากได้เหรอ
มึง มึงเจอพี่อิว
ไอ้เหี้ยเลี้ยงพี่กูเอาดิ
มึงเจอพี่อิวมึงเอาพี่อิวก่อน
ยูดิสมันดิยูดิสมันดิ
พี่เบา คือตอนเช้าอ่ะมันเดิน story เลย
ด่าเองไอ้สัตว์
เออสวยเอาดิเอาดิ
สวัสดีเพื่อนไอ้เหี้ยอิว
เฮ้ยอย่าตันจนไอ้นี่อยู่เรือน
ตันยาตันตัน
พี่อิวโชว์ดิ
ไม่
ยังไงไอ้ตันไปฆ่ามันไปเนี่ย
คิดถึงอิว
ไอเนี่ยไอ้ตัน
อ่านี่พี่อิวหนา
ไอ้เหี้ยไหน
ถึงคิวมึงแล้วพี่อิว
เวลาพี่อิวดิดละดิดละ
ไม่ใช่กูใครวะ
มึงฟังกูนะ
มันบอกแต่กลางอ่ะ
มองไม่เห็นควายทำไมกูมองไม่เห็นควายกูจะสูงเกินไปจึงไม่มองไม่เห็นควายมองไม่เห็นควายทำไมกูมองไม่เห็นควายเพราะมึงคนละระดับกูจึงไม่มองไม่เห็นควาย
เขาบอกว่ามึงต่ำอ่ะ
แดงไอ้สัตว์
เฮ้ยมาจัดมาจัด
ไม่อันนี้ใครอ่ะที่นอนตาย
มึงเห็นไหมเนี่ยมึงอยู่ใต้ตีนกูเนี่ยไอ้สัตว์
มันมีอะไรกับใครคนในแก๊งเราเมื่อเช้านี่แหละเมื่อกี้มันมาคุยมันก็สวนตีนพี่เปาไง
เหรออิวเมีย
ตอนแรกผมไม่รู้ตอนแรกไม่รู้
อะไรอิว
ตอนแรกไม่รู้มัน
ไม่มีอะไร
ไอ้เฟรมนะไอ้เฟรมไอ้เฟรมมึงเล่าให้พี่เปาฟังดิ
ฮัลโหลพี่ใครตาย
เล่าให้หมดดิ
มันตอนเช้าเลยนะ
ต้องถามโอเวอร์ด้วย
มันมี stream snipe ด้วยหรือเปล่า มีอะไรบ้างอะไรหรือเปล่า
หลังรี7 โมงอ่ะอยู่ดีมันก็โพสต์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยโพสต์ SMD เต็มบบเลยนะอะไรตามหาอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่
แล้วทีนี้ก็มาเจออยู่อู่ซ่อม
จริงๆแล้วมัน ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วย เพราะว่า
กูจะบอกว่ามึงไปดูที่อื่นมาอะไรมา มึงไม่สามารถเอามาเล่นในเมืองได้นะ
มันหลุดไปแล้วอ่ะพูดตรงๆว่ามันหลุดไปแล้ว
ถ้ามึงเล่น
จริงๆถ้า
ขนาดนั้นอะมึงเล่นไม่ได้นะเว้ย
ถ้านายกเขาลงหัวมาคุยนะ จริงๆอะเขาก็ต้องตัด story จบไป แล้วก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่งอะไรแล้ว
แล้วถ้ามึงจะเล่นตาม story อ่ะอันเนี้ย
แล้ว
ถ้ามึงเล่น story อ่ะกูก็จัดตาม story ให้มึงแล้ว
ไอ้เนี่ยขอดูหน้าหน่อยดิ
ถ้ามึงจะเอามาเอาคืนมึงก็ชุบกูมาแล้วมึงเอามาเอาคืน
มันบอกมันชื่ออะไรนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ที่มึงไปฆ่ามันไว้บ้านหน่อยใช่ไหมไอ้ตัน
โอ้
สมหย่อยที่อะไร
ไอ้สัตว์
ที่อะไรสักอย่าง
มึงฟังกูนะ
สมถุย
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยกูถามว่ากูถามว่า
สมหย่อย
เฮ้ยไอ้อิวมึงจะไปอีกคนไหมนี่
กูถามมันว่ามึงมาเรียนทำไมเนี่ยมันบอกเอ้า กูไม่รู้หรอกแล้วมึงหัวแก๊งมึงอยู่ปะไอ้มาลีอ่ะมันพูดงี้พี่
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยอย่าง
อันนั้นพี่ไม่ติด
แต่เขารับใบส้มไปแล้วพี่
ไม่พี่แต่ผมให้
รับใบส้มไปแล้วใช่ปะ
มึงว่าน้องกูเกินไอ้สัตว์
แล้วมันถามเกี่ยวกับประเทศเสียหายนะมันถามว่าจะไปเอ็กกับประเทศนู้นประเทศนี้ตอนไหนโอ้โหอย่าง
ไปไกลตีนไปไปไกลตีนไปถ้าอย่างเงี้ยไปไกลตีนไป
แต่ผมไม่
มันเลือนแล้ว
ผมไม่หลักฐานแล้วนายกยังไม่ปิด ticket ผมเลยนะตอนตั้งแต่วันนั้นถึง
อย่างนี้ไปถามว่าองค์เอ็กประเทศไหนอะไรเงี้ยอันนี้แนวเรือนละไอ้สัตว์
เรือนโลเพละ
ไม่ต้องมายุ่งกับกูนะไอ้เหี้ย
แล้วรู้จักคนชื่อนีโน่นี่ไม่รู้มันแอบอ้าง
เฮ้ยมันขออนุญาตพูดมา
มันพูดเป็นชื่อประเทศเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ยแต่ผมไม่อยากพูดเลย
พูดดิพูดดิยิวให้มาดิ
กูให้แล้ว
อ่ะเองน้องมาใช่ป่ะเองแกอายุเท่าไหร่แก
แกเฮียอะไรหรือกูก็เตะปากให้
แกอะไรก็มึงบอกว่ามึง snipe แล้วมึงมาเล่นอ่ะ
ก็
ผมชอบ snipe อ่ะแล้วมันมาเล่นในประเทศ
ดูดวงแล้วแกพูดว่าไง
กูเนี่ย
ฟังลองฟังมันพูดนะมันพูดให้หมดนะ
แกพูดว่าไงเรามาดูดวงอ่ะแล้วแกเดินมาบอกว่าอะไร จำคำพูดได้บอก
พูดสิ
มีพี่มี
ไม่กูจะพูดว่าอะไรอ่ะกูไม่รู้หรอกแต่มึงพูดว่าเรื่องข้างนอกอ่ะ
แล้วพอไปที่บ้านอ่ะแกบอกว่าอะไรแกบอกว่าเรื่องมาลีพี่พูดหน่อยได้ไหมผมอยากรู้
ก็ผมอยากให้นายกผมพูดฟังนะ
แล้วนายก
ฟังอยู่บนหัว
พี่เคลียร์กับหน้าบ้านแล้ว แล้วหน้าบ้านเขาปลดแล้วพี่ก็โดนปรับไปลิสแล้ว
ไม่พี่หรอกรู้ไหมทำไมกูให้มึงพูดนายกผมให้นายกมาฟังบนหัวครับจบไหม กูอะไรมึงพูด
อ่ะก็ไงก็แกอยากรู้ไม่ใช่เราก็พูดให้ฟังไงว่าซีมาลีแค่นั้น
มึงกูไปเลยมึงกูไปเลยถ้ามึงจะเล่นขนาด
ไม่มึงเลื้อนเว้ยง่ายๆมึงเลื้อน
กูเลื้อนจริงไงก็กูเคยมาเลื้อนก่อนหน้านี้ไง
อ้าว
มึงก็มึงเลื้อนไงอยู่เบ
นแบบเงียบๆไม่ได้เลื้อนแบบ จงแก้เข้าใจป่ะ
คืออะไรอ่ะมึง
เลื้อนก็คือเลื้อนไอ้สัตว์
มึงจะมาพูดเอาดีทำไม
เหมือนมึงหล่อไอ้เหี้ยเลื้อนข้างทางก็คือเลื้อนไอ้ควายไอ้สัตว์ โตซะเปล่าแต่โง่ไอ้เหี้ย อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่คุยอะไรของมึงวะไอ้เหี้ย โตทำไมไม่คิดอ่ะแล้ว
ไปแล้วมึงไม่เก่งหัวตัวเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยากมีบทสายสัตว์ไอ้เหี้ยข้างทางคุยไอ้เหี้ยมึงเป็นไรมึงไม่เจ็บจะเอาหัวตัวเองมึงวะไอ้สัตว์อายุเท่าไหร่คุยไอ้สัตว์
เสียตลอด
ไอ้เหี้ยสภาพมึงยังข้างทางดูพวกกูอยู่เลยบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็มีปัญญาพูดได้แค่นี้
ไอ้สัตว์ไม่สภาพมึงหลอกขึ้นเลยไปเลยนะ มึงแก่แล้วนะมึงแก่แล้วหลอกขึ้นเลยนะไอ้เวรไอ้เหี้ย กูถอนหลอกแม่งหลอกไอ้เหี้ย
ไม่พอแล้วไม่ต้องให้เสียเวลาเลยนี่ไงสภาเฮ้ยฮัลโหล สภาเอาให้สภาไปเลยเนี่ย สภา
พูดอะไรเต็มไปสัตว์พูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
นี่สออยู่เนี่ย
ต่อนี่พี่ต่ออยู่นี่
ไอ้เหี้ยตัวตลกจัดเลย
พูดอะไรไอ้เหี้ยบากี้ไอ้สัตว์
ไปหน่อยพี่พี่ต่อไปหน่อย
โอ้ย
ไอ้มันเป็นอะไรพี่อิวยังบอกมันเป็นอะไร
Motherfucker rap is now.
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรไปไปมึงไป
หลักฐานกูยังมีอยู่นะกูยังไม่ลบนะมึงเลื้อนอ่ะมึงเล่นแบบมึงเลื้อน
ไปเลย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 
พูดไปอ่ะด่าผู้หญิงทำเหี้ยอะไร
อะไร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 มันไหวเปล่าเหี้ยมันยาวเต็มเปล่า
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้พวกเหี้ยเสียตลอด
อะไรของมึง
เป็นไรเป็นไรเป็นไร
เป็นอะไร
เป็นไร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 
อะไร
เป็นไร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 เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไร
มึงไงแต่เป็นฟักก็ได้ยุ่ยเรามีแต่คนก็
พูดอะไรวะ
ตลอดพวกมึงไงแต่ควายกูดูไอ้ควาย
พูดยังไม่ชัดเลย
ไอ้เหี้ยเจ็ดเคกูเจอแล้วอะไรวะเนี่ยกูว่ากูก็อยู่กับพี่ๆกูแรปทีเอสกันมานานนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ feel นี้นะ ไม่ผมงงเว้ยเขาบอกว่าเขาเป็น FC พี่มาลี แต่เขาด่าเสียไม่ได้ยับเลยเมื่อกี้มึงเป็น FC แบบไหนกันวะ FC ทรงใดวะเนี่ยพี่เหี้ย
อายุและอีกอย่างอ่ะมันบอกน้องไอ้เฟรมว่าอะไรนะไอ้เฟรมอยู่ไหนมันบอกว่ามันอ่ะเข้ามาเล่นแต่ไม่อ่านกฎอะไรเลยผมก็งงว่าได้ไปมาได้ยังไงวะ
ซื้อมาหรือเปล่า
ดูทรงซื้อไว้
แล้วมันบอกแล้วมันรู้จักมันรู้จักทุกคนเลยนะที่แก๊งที่ออกไปอ่ะอย่างไอ้นี่อย่างพวกไอ้พี่แดงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แก๊งมันเนี่ยอย่างเงี้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมึงโดนคนเลย
ผมก็เลยบอกว่างั้นรอคุยตอนเย็นดีกว่าผมก็ฟังมันไม่รู้เรื่องเหมือนกันจะเอา2 ล้านอ่ะผมบอกว่า2 ล้านรอตอนเย็นหน้าแลนก็เลยหลอกมันรอตอนเย็นหน้าแลนด์มันก็มา
มันหลุดจริงนะมันหลุด
มันพูดเหมือนหลุดอะตอนเช้า
แต่จริงๆมันควรโดนแดงแล้วพี่หลักฐานที่ผมส่งลงไลฟ์ไป
มันเหมือนคนเสพยาและเมาอ่ะ
ไม่
มันเสพยาเมาจริงนะ
มันสูบจริงพี่มันสูบจริงวันนั้นมันสูบให้ผม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตอนเช้าโอเวอร์เขาก็บอกว่าเหมือนคนนี้ติดยา
มันสูบให้ผมฟังอ่ะมันเปิดไมค์แล้วมันสูบให้ผมฟังอ่ะ
แบบเสียงหลอดเลยปะ
หลอน
ใช่ใช่มันบอกว่าไม่ไหวก็แค่เติมมันบอกเงี้ยแล้วมันก็สูบให้ผมฟังเลยวันนั้น
มันปัญญาอ่อน
น่ากลัวน่ากลัว
มันปัญญาอ่อนดีนะตันไอ้เหี้ย
ไม่เผลอๆนี่ถ้ามีข้างเคียงนี่คนรอบข้าง
ให้สติมันเหมือนไม่เต็มด้วยนะ
อ่ะพี่ผมขออนุญาตพูดนะวันนั้นอ่ะ มันบอกว่ากูจะตอมอแล้วนะแล้วมันก็เปิดไมค์คุยกับแม่ OC เขาอะเขาคุยแบบคุยว่าเออเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไอ้นู่นแม่บอกให้ปิดคอมอะยังไม่โตหรอกพี่เชื่อผมเถอะ
ไม่รู้อ่ะแต่มันบอกว่าผม25 26อะไรของมันแล้วอ่ะ
แต่ว่าก็ต้องแบบเข้ามาเล่นด้วยเป็น FC ไม่ว่าหรอกแต่ต้องมีแบบมีมากกว่านี้ไม่ใช่เข้ามาแล้วเป็น
มันมีกฎมีขอบเขต
มันต้องมีมุมมีอะไรเข้าไอ้นี่เข้าตรงๆเข้าทื่อๆแบบนี้มันไม่ได้
เกิดพี่อย่าเป็นอย่างนี้นะผมขอเลยผมกลัว
เอากูฟังมันแล้วกูตลก
มันก็บอกอยู่ไอ้เฟรมมันตอนเช้ามันบอกว่าอะไรนะมันบอกว่ามันเข้ามามันไม่ได้อ่านกฎไม่อ่านอะไรเลยอ่ะ
ใช่ครับ
กูยังงงว่ามันสอบผ่านได้ยังไงวะ
ส่งมาไปเรียนใช่ไหมล่ะที่สอง
แล้วเมื่อวาน
เขาบอกเวลามันอยู่ในเมืองมันชอบ snipe พี่ต๊อดชอบ snipe คนใน SMD แบบเปิดทุกจออะเพื่อที่จะแบบไปเลื้อนไปชนใส่มันบอกผมอย่างเงี้ยไปเลื้อนไปชนไปกระทืบไปกดส้นตีนอะไรเงี้ยมันบอก
แล้วเมื่อเช้ามันแบบร้องไห้อ่ะ
ฮะ
จริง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 ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะมันแล้วคนโอเวอร์เขาก็ถามว่าพี่เขามันติดยาหรือเปล่าวะมันหลอนมันเหมือนมันหลอน
อย่างนี้เล่นไม่ได้หรอกมันให้แบบ มันไม่เป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะมันทำให้คนเล่นเขาแบบ
คนอื่นเขา fail ด้วย
พิษรอบข้างอ่ะ
fail กันหมดอ่ะ
บอกว่าผมก็เลยบอกว่าคุยกับเขาดีๆเนาะผมก็แบบวางตัวนิดนึงก็แบบไม่อยากแบบมีปัญหาก็เลยตัดปัญหาว่างั้นไปตอนเย็นละกัน ผมก็อยากจบกับเขาแบบไม่อยากมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยจะได้ให้เขาอยู่ในประเทศต่ออะไรอย่างงี้ไง200,000ได้ไหม เพราะตอนคุยกับผมมันไม่เลื้อนไง แต่ไปเลื้อนกับคนอื่นมันก็บอกว่าไม่เอาครับ เอาแล้วจะเอาไงครับเอา2 ล้าน
มันเดินรี่ไงเดินรี่ไง
2 ล้านงั้นมาตอนรับตอน 2 ทุ่มนะครับได้ครับ
พี่ต๊อกก็บอกว่าเดี๋ยวมาตอนเย็นแล้วพี่ต๊อกบอกเดี๋ยวจะล่อมันมาฆ่า
ใช่ แต่ไม่เหมือนหลอนๆเนาะตอนเช้าอ่ะโอเวอร์ยังงงอ่ะแก๊งโอเวอร์เขามากับผู้หญิงไงเขายังงงเลยอ่ะโอ้โหมันหลอนอะไรของมันวะ
ก็มันแค่ที่มันพูดอะมันเหมือนพวกบ้าสติ
ก็นั่นแหละพี่มันตะคอก
เหมือนคนสติแตกอ่ะ
ไม่เห็นมันตะคอกใส่ไม้บ้างเมื่อกี้หมายมันฉุนนะแล้วมันก็
ไม้มันจมเสียงมันจมมันตะคอกเต็ม
มันตะโกนเต็มระบบอ่ะ
เหมือนโวยวาย
ถ้าดมเคเพราะว่า
ตัวมึงอ่ะกัดกรามกัดฟันอยู่นั่นน่ะกัดกรามกัดฟันอ่ะ
เฮ้ยกูถามมึงดิอิวชีวิต OC อ่ะถามได้ปะ ตอนมึงดูดไหมไอ้พวกกัญชาเนี่ย
ไม่ยุ่งไม่เกี่ยว
นี่
อันนี้เป็นโลปกติเหรอ
แต่แค่เคี้ยวกรามเคี้ยวฟัน
ใช่จ้ะ
ใช่จ้ะ
แล้วหมามึงอะหมามึงใครเลี้ยงน่ะ
ลิลลี่
เย็นเมียเลี้ยง
มึงเลี้ยงหมาป่าเลย
ดูฝากถามว่าที่หายไปนี่มีแฟนแล้ว
เลี้ยงหมาป่า
ไอ้เหี้ยแบบใครมาบ้าบอแต่อย่างงี้พวกกูกระทืบหมดอ่ะ
ผมบอกแล้วว่าคำเดิมพี่
ไม่มี โสดครับโสดโสดโสด
โสดเหมือนเดิมเหรอครับ
อ่ะแล้วเอาพี่บอกไปไหนครับ
ก็บอกว่าอยากให้ถ้า
ลืมพี่เล่าอีกอย่าง
แล้วพี่ยังเป็นพี่ชายที่ดีอยู่เหมือนเดิมไหมครับหรือว่า
เป็นพี่ทั้งคู่เป็นพี่ชายที่หยินรักมากๆแล้วก็ที่ดีมากๆ
สมมติว่าถ้าเมาแล้วมีทั้งสองละ
ถ้าเมาก็เป็นเรื่องเลย
พี่ตอนครับผมมีอะไรถาม
พี่ก็เป็นพี่ชาย
ผมมีอะไรถามครับเรื่อง
ครับ
เรือนจัดไอ้ที่เกมนะเรือนนะ
เลื้อนเนี่ยเฮียมีอะไรจะถามแล้วก็กมมาเจอกันหลังรีครับทุกคน
โอเคครับ
พี่บอกพี่บอกวันนี้ผม
มาด้วยนะ
เห็นไหมหลังรีไปไหนเนี่ย
ไอ้บอกมึงไม่แรปป่ะเมื่อกี้มึงแรปป่ะ